เป็นไง
ไอเรียนแน่น
เป็นไงใครเหยียบหาง เหยียบหางไม่ว่าเอามาตอนลาดอีก
ครับแบบ อะไรอะเอล มาเสียง มันบอกอะไรเมื่อกี้มันบอกอะไรวะ
ตู้ครูไม่ได้มาให้นั่งนะ
เฮียอะไรไม่รู้
ที่มันนั่งอ่ะ เดี๋ยว
ก็ถูกเวลาโคตรเยอะเลยเหี้ย
ตอบคำถามเมื่อกี้
ออกไปจากขาเออเอาไปก่อนเฮ้ยดีดี
ที่บอกว่า ยีนเป็นส่วนหนึ่งของ DNA แล้ว DNA มันมีขนาดไม่เท่ากันอะไรอะไรที่แสดงถึงขนาดที่ไม่เท่ากันอะไร
ช่วยเหลือครึ่งชั่วโมงไง ออกไปแดกอะ
จำนวนอะไร จำนวนอะไร
กูไม่อยากพูดเลยไม่ฉีกหน้าเพื่อน
จำนวนคู่เบสเนี่ยมันไม่เท่ากัน
แล้วมันก็โดนเวลาเมื่อกี้อะออกไปรู้แดกเวลาที่ไป
ชั่วโมงหน้าเตรียมน้ำแข็งแช่น้ำไปด้วย มันโดนน้ำร้อนหรือเอาน้ำเย็นสาดเข้าไป
ถามคนละอะไรอ่ะ ดูเท้าเท้าให้เอวเลยเหี้ย
เหมือนไอ้นั่นไงเคยทำโครมาโตกราฟีไหมม.1 เอากระดาษกรองไป แช่ไปโดนน้ำอ่ะเอาไปแช่น้ำเสร็จแล้วก็ทิ้งให้หมาดๆแล้วไง ก่อนจะไปแช่น้ำก็ขีดเส้นเอาไว้ซะก่อนแล้วก็พอแช่น้ำเสร็จทิ้งให้หมาดๆเนี่ย เอาสีเมจิกแต่ละสีทำไมจุดบนสมมุติว่าอันนี้เป็นกระดาษกรองใช่ไหมก็ขีดเส้นไม่ต้องขีดก็ได้เอามุมสุดเนี้ยเรามีสีเมจิกกี่สีเราก็วางจุดสักตำแหน่งหนึ่งเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมุติเราสีดำสีดำจุดที่ตรงนี้สีดำมันเป็นสีดำล้วนๆไหม ไม่ใช่มันจะเป็นสีผสมเพราะเราก็คอยดูเดี๋ยวสีดำมันทำไม